สวัสดีครับ พบพอกับครูภาษาบาทที่เก้านะครับเนี่ยมื้อนี้ครูภาษาบาทสิพาไปเที่ยวนะครับข้ามฟังนะครับ มาพร้อมคณะท่านผู้อำนวยการนะครับ นี่ครับผม พูดเหมือนกันพานำทีมนะครับ ไปเที่ยว อันนี้คณะนะครับ
เอายิวสุดคือโบโซแอล
คณะของพวกเรานะครับ อันนั้นคุณนายของ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็นำด้วยป๋านะครับป๋านะครับป๋าของเรานะครับป๋าวุฒินะครับ
ดูลูกไปดูหลาน
เออไปดูลูก
ไปดูลูก เป็นยังไงบ้าง
โตขึ้นขนาดไหนแล้วใช่ไหม
ไปดูว่าเป็นไงบ้างโตขึ้น มากน้อยแค่ไหนแล้ว
เสียแม็กเหรอครับ
เมียบังคับมาก
เมียบังคับมาก
นึกว่าจะไปดูลูกไปเยี่ยมยามลูกอยู่ฝั่งนั้น
คุณสวนีนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะพาไปรับเงินล้าน
ท่านผู้อำนวยการบอกว่าจะพาไปรับเงินล้านนะครับ วันนี้เราจะใช้เงินเป็นล้านเลย นะครับ
น่าจะหลายสิบล้านนะ
สวัสดีครับมโนนะครับ ทีมงานของเรานะครับครูปูนะครับกับน้องปูนะครับ
กระบาวเกาหลี
เออตรงใจอีหลีเด้
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งอยู่นู่นนะครับ อันนี้แวะอยู่ที่โพนวิสัยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง นะครับ สถานที่ราชการทำหนังสือนะครับหนังสือผ่านแดน
อัน
ค่าธรรมเนียมสามสิบบาทนะคะ บัตรประชาชนที่เก็บได้เลยนะคะ
รับรองขังรวมกัน ขังรวมเลย
มาเป็นวิดีโอผมก็ได้จะ
เย็นเลย
โทรศัพท์เฮียเด้บัดนี้เฮียทั้งโทรศัพท์เฮียทั้งอันนี้เด้บัดนี้
อ่า อันนี้ หนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ
กระเป๋าผู้ใดเป็นตัวอุ่นใจเรา
ร้านเก็บร้านอันเก็บเงินให้พี่หน่อยคนละสี่สิบบาท แล้วก็ให้เพื่อนทำพาสปอร์ตให้คนละสามสิบห้า ถ้าจะได้หาไปโหลดนะ
คนอันนี้นะ
อ่าจะไปไหนครับ
อ่ามามาส่งญาติพี่น้อง
อ๋อ
มาส่งญาติพี่น้องไปทำงาน
เออ
คุยไปโพดค่ะ
อย่างก็
ทำงาน
จ้างอยู่ฝั่งจะไปดูจะไปดูธุรกิจ
ใช่ไหมครับ ไปดูธุรกิจอ๋อ
หน่อหน่อไม้ดอง
อ๋อ
อันนี้หน่อไม้ดอง อันนี้ธุรกิจปลาร้า
ยูทูบเบอร์ชื่อดังฝั่งฝั่งฝั่งเพื่อนบ้าน ผู้ติดตามหลักล้าน
โอ้
ประชันกับผู้ติดตามหลักพันของเรา
แก้มมาแสดงว่าเขาสิ
ไปหัดว่าสัญญาลาว
นะครับเป็นบรรยากาศ
เรือเขาจะบอกไทยเดอร์ โดยเจ้า
เขาก็เพิ่งสำเนียงก่อน เขาฟังสำเนียงก่อน
โอ้ ตอนนี้ก็ ถึงสะพานแล้วนะครับ
อันนี้บอสะพานค่ะนะ
อ่า สะพานข้ามนะครับเทียมนะครับแต่อยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นสะพาน ฝั่งไทยแต่ว่า
สะพาน
สะพานแล้วที่จะ
สะพานอยู่ฝั่งไทยแต่ข้ามไปจะเอื้อนหัว
นะ
มาเที่ยว
โอ้ตอนนี้เราข้ามฝั่งเป็นฝั่งลาวแล้วนะครับ อ่าธงชาติลาว
พี่น้อง
ติด
พี่น้องฝั่งฝ่ายฝั่งลาวเลย
เออ
ตอนฮับเด้อ
ใส่กินข้าวได้เลยตอนนี้
สบายดี ที่ประเทศเดียวละไปเพราะต้องแปลภาษา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ครูเล็กนะครับ ตอนนี้เออมาถึงฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วนะครับเออเตรียมเข้านะครับ อันนี้ป่าของเรานะครับ อืม ตอนนี้ก็มาถึงนะครับธนาคารที่รับแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ อัตราแลกเปลี่ยนของวันนี้นะครับ เงินไทยจะอยู่ที่ ถ้าหนึ่งบาทก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดกีบนะครับ ถ้าเงินดอลนะครับหนึ่งดอลก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กีบนะครับ
ยังไม่ได้เอาอยู่ผมมือหน่อย
นี่ครับ อันนี้แลกตังค์อยู่นะครับ นี่ครับขณะนี้ก็อยู่ที่สี่แยกสี่แยกอะไรครับ
สี่แยกไฟแดงธาตุหลวง
สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงนะครับ สปปลาวนะครับนี่นะครับครูประชาบาลพามาเที่ยวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่อ่านได้
นี่ครับเราอยู่บนรถตู้นะครับ อันนี้
ไหน
โชเฟอร์ของเรานะครับ
หนึ่งจุดสี่ล้านส่วนโฆษณา
นี่ ท่าน
อย่าง
พอของเรานะครับ
อย่าง
ป่าโอ๊ตอยู่ข้างหลังนะครับ
รอ
กำลังประกันสะกด
อ้าวเหรอ
นะครับ
รอบาดใจ
ฝึกอ่านภาษา
รอบาดใจ
นี่นะครับ หอหีบลอลิงแล้วก็เป็นสระอำ
สองหมื่นสองหมื่นห้าสาม
อ่าเป็น
หล่อบาดใจ
สี่แยกที่ใหญ่นะครับ
ได้หล่อ
หล่อร้านตัดผมไงบาร์เบอร์ไงหล่อเลย อ๋อเหียบ
เหมือนกัน
มันเป็นร้านบาร์เบอร์ต้องเป็นหล่อ
เดาใช่ไหม
สองหมื่นสองหมื่นห้าพันสามหมื่น
โอ้ตัดผมสามหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นกับสิบางสามสิบบาท
หนึ่งนี่ก็คือ เจ็ดร้อย
อ่า รถออกแล้วนะครับ
บาทหนึ่งคือเจ็ดร้อย
มุ่งหน้านะครับสู่ อ่าร้านอาหารนะครับ
ของราคาเท่าไหร่หาร
เพื่อที่จะไป
เจ็ดร้อย
อ่าทาน
ร้านอาหารสาย
เกี่ยวกับ
น้ำเงิน
อ่าร้านอาหารสายน้ำเงิมนะครับ ก็คือ จะเน้นพวกปลานะครับ ปลาแม่น้ำโขง
ได้
นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไป ไปชมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมไปชิมกับครูประชาบาลนะครับ
โอ้ห่าง
อันนี้คือพระธาตุหลวงนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามาแวะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อพวกเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ วัด ยังอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ สะเกษ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารนะครับ สายน้ำงึมนะครับ
ข้าวผัด แล้วก็ผัดชาปลา ทอดไก่แล้วก็ ต้มแบบต้มปลาค่ะ พอแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ เอ่อสายน้ำเงิมนะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็ติดแอร์ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีข้างนอกด้วยนะครับ
เปิดแล้วนะ ส่งมาแบ่ง
การเคลื่อน
ทำไมไม่เห็น
คนใหญ่
เห็นไหม
ครับใหญ่
เห็นครับเห็น
ตัวไหน
อ่าครับนะครับ
อ๋อคือบ่มี บ่แมนไฮไฟเดย์แอนด์ฮอตสปอต
เออ ก็เปิด อยู่ก็ต้องอยู่ก็ต้องเปิดรับเอา Wi-Fi สองแสนกีบเออรถเรา แสนสองแสนหกกีบสองแสนหกกีบเออ
ยี่สิบหกหมื่น
เออรถ เอาเลขเพิ่ม
เอา ละ
เรียกว่าได้อันคิดมาสิบหลัก
เลขมาเท่าไหร่บ้าง
วิทย์
เลขมาสิบล้าน
เอาสั่งอีกแล้วเหรอ
อะไร
เอามาวางไว้
ก็แค่อยากไปเรื่องนั้นเรื่องเดียว
ปลาเป็นไงบ้างครับรสชาติ ปลารสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยนะครับ
ขอบคุณคุณครูประกายดาวคุณครูเล็กนะคะ
<laughs> อ่าทริปของเรานะครับ เปิดอาหาร ของคาบมื้อแรกนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อร่อย แปดแสนเก้าแสน
จ่ายค่ากับข้าวข้าวนะครับ
ล้าน ล้าน ล้านแล้ว
โอ้ย เงินกับเบิร์ด
คนละเท่าใดล้าน คนละสองล้าน คนละล้าน
มันต้องวางคนละล้านก่อน
เอาจ่ายไปก่อน
โอ๊ยเมื่อยน้ำสองคนเลย
เอ้ยวางคนละเอ้ยเอ้ยวางละล้านหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ
นี่ให้ข้าเจ้านับเอาร่วมกันเลย
้วางคนละล้าน
ที่เหลือเจ้าไปแบ่งกันเอา
ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
สิบ
เอานี่สองล้านก่อนเด้อ
สองล้าน
สองล้านหนึ่งแสนป่ะเนี่ย
เหมือนค่าสินสอดเลย
หนึ่งแสนบอก
อ่ะคนอ่ะคนละหาพัน เอ้ยคนละหาหมื่น
อันเดียวเอ้ยออกหมื่นหนึ่ง
ไปออกหมื่นหนึ่งเลย
ออกหมื่นหนึ่งเลขออกหาพันบัดนี้
ลองโอนใจว่าเป็น ลองโอนไปซื้อให้นี้เอาเจ้าเลือกเอารถเอาไปให้
หาพันโอ้ยเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดพัน ลาดอามาพันหนึ่ง
ไปซื้อมาล่ะเอาเจ้าเลือกเอารถ
โอ้
ทอน
บอบอเจ้าสีบทอน
อ๋อ โอ
อีกแสนหนึ่งบ้อก
เอา
อ๋อ เล็ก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 
โอ้ระดับร้านแบบนี้เนาะ
ไหนก่อนเอามา
เอานี่แสนหนึ่ง
ร้านมืออาชีพ
เออเอ๊ะตั้งไหนเอา
อันนี้แสนหนึ่ง
เลือกเอา
ไม่ไม่มันไม่ไม่เอาเอาเอางานนี้
อีกคณิตนั่นน่ะอีกคณิตอีกอีกคณิตนั่นน่ะ
ไม่มันต้องเอาจากเล็กสิที่วางแล้วนะหมื่นหนึ่งนะ
เอาอยากอยากได้ feel อยากได้ feel
เออใบหาหมื่นมา
เอาไปหาหมื่น
อยากได้ feel กัน
เออใบหาหมื่นแล้วแล้วก็ใบพันสองพันอีก
เราไปยังวันนี้
บอกโอ้สองหมื่น ใบหมื่นอยู่ใส่มันเป็นเท่าไหร่
กุลลา
อีกห้าพัน อีกห้าพัน
อ่ะอ่ะทุกคนลุ้นนะครับ ว่าจะจ่ายตังค์ถูกไหมนะครับ หลักสองล้านกว่าบาท
อันนี้ใบอย่าง
เออนี่เออเอานี่เราได้สองล้านแล้ว
กำลังใจให้
ถือว่าพ่อมันเนี่ย เกินหรือขาดเนาะ
เหลือจะแสนบัดนี้
เราว่าให้ข่อยนับตั้งแต่แรกกันแล้วแหละ
คณะของเรานะครับ มา
เศร้าบาทหมื่นกิบ
นะเออเดี๋ยวจะมากินแป๊บนึง
เช่าสิ้นก็ได้เด้อไม่สิ้นนะเช่าอยู่เด้อเลย
ซอสซิน อ๋อ ถ้าไม่มีสิ้นนี่ก็ขึ้น เขาห้ามขึ้น บ่ครับ โอ้ ใส่กางเกงบ่ได้ใส่ทรงบ่ได้เนาะ
ตั้งบาทเดี๋ยวนี้สมาลีนซื่อๆคิดแบบเอาใจผิดแบบเอาไป
ตอนนี้พวกเรามาเที่ยวนะครับเที่ยววัด อืม
ดีครับ
<laughs> นี่ทีมงานของเรานะครับ
ส่งแล้วนะปิดได้เลยนะ
ห้ามใส่เสื้อขาดในเขตวัด เสื้อมันขาด
มาถ่ายรูปหมูโอ้รูปหมู
<laughs>
เอามีปล่อยหนูขวบไหม ปล่อยไปก็ยังไม่ได้จับมันมาอีก
กล้องเรานี่แหละ เออของตัวนี้แหละงามเหรอ สุดเลยแหละ
มีพ่อผู้ใหญ่ นะครับ
ลูกหมูหน่อย
ตอนนี้อยู่ในวัดนะครับ มาเที่ยววัดวัดอะไรเอ่ย
ไหว้พระ
เออเติมสิริมงคล
ได้มาแล้วมา
ให้กับ
ลองค่อยเข้าไป
วัดพระธาตุหลวงนะครับ แห่งเมืองสปปลาว เวียงจันทน์นะครับ สวยงามมากเลยสีเหลืองอลามนะครับสีทองอลาม นะครับ อ่า
บ่ลอกครับขอเบิ่งอีกรอบเดียวนึงดอกบ่หลาย เพราะบ่เคยยังหลอกไม่เทื่อนะ บ่หัวจำนี่
<laughs>
ถ้าเจอจากแลนเราคน
ใช่ไหมป่า
ไม่ได้รุ่นอยู่เลย
ป่ากับท่านผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลัง เดินรอบ พื้นที่ของพระธาตุหลวงนะครับ
เมืองเวียงจันทน์นะครับ นี่เป็นการทริปที่มา
ครับ
สายบุญนะวันนี้สายบุญ
ครับ เราต้อง
พระธาตุเวียงจันทน์นี้เป็นถือว่าเป็น แลนด์มาร์คของเวียงจันทน์เลยนะครับ ดูความสวยงามนะครับ นี่เป็นประติมากรรม ที่ สวยงามนะครับ น่าจะเป็นประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย
อ๋อ นี่นะครับ
ที่เคยเห็นพระแก้วมรกตเคย
คือวัดพระแก้วเขาเอิ้นว่า
วัดหนึ่งอ่ะ
ไทยรวมไหม
สวย
มันบ่มีพวกกันเอาไป
นั่นน่ะ
นั่นที่หลัง
ทราบว่ามีคนเนี่ย
ตอนนี้ มาถึง
ไป
วัดนะครับอีกวัดวัดอะไรนะครับ
ถ่าย
ท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
หอพระแก้ว
วัดหอพระแก้วนะครับ วัดหอพระแก้วนะครับ
อันนี้
สวยงามมากเลย ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ดูขลังนะครับ
เข้ามา
โอ้รับเงินเป็นมือนี่
มาบาทหนึ่งวัด
อันนี้ก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาอีก นะครับ ดูจุดสูงสุดของประตูชัย นะครับ อันนี้คือลายล้อมด้วย สถานที่ราชการ ของสปปลาวนะครับ ที่มาข้างบนก็จะเห็น มีพระ นะครับ อันนี้เป็นชั้นเกือบ สูงสุดแล้วนะครับ อันนี้มาถึง สูงสุดแล้วนะครับ
잘 찍으면 멀리죠. 아니, 밖으로 나오면은 뭐, 뭐, 하는데.
여기다가 사진 한번 찍자.
네, 찍읍시다.
사진 안에 이것도 저.
เด้อขวัญเอ้ย
ขวัญอยู่ใส่ก็ให้เมื่อบ้านเด้อเด้อ
เอาหอดบ้านเฮาแล้วเป็นจังได
สบายดีเอาบ่แม่นสวัสดี
สบายดี
สวัสดี
สวัสดีแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรคะคุณประชาบาล
เขาถ่ายรูปอยู่
มันเป็นหัวใจบ่
เห็นปะ มีดอะไรมา